สวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูนะว่าหลังจากที่ผมใส่มิสุเคลียร์ของ Mizunamsai ไปแล้วเนี่ยมันผลตอบรับมันเป็นยังไงเนาะก็อย่างที่เห็นนะครับเนี่ยเราสามารถมองเห็นปลาของเราเนี่ยได้ชัดเจนเลยนะครับเวลาให้อาหารเนี่ยมันใสขนาดไหนมันสามารถมองเห็นสะดือบ่อได้นะก็คือถ้าผมปิดหัวเจ็ต2ตัวนี้นะครับตอนนี้น้ำมันกระเพื่อมเนาะสะดือบ่อผมจะอยู่ประมาณตรงเนี้ยถ้ามีแสงส่องลงมานิดนึงเนี่ยสามารถเห็นสะดือบ่อได้เลยนะครับ แล้วก็เนี่ยน้ำใสนะครับเห็นสีปลาชัดเจนมากนะครับทุกคน อันนี้คือ ผมใช้มา1อาทิตย์นะก็ได้ประมาณนี้นะครับหลังจากที่ใส่ไป นี่ฮะสีปลาสวยสดงดงามแล้วก็ปลาสดชื่นนะกินอาหารดี คึกคักนะครับสีสวยเนาะแล้วก็ใส่ไปแล้วเนี่ยน้ำไม่เสียไม่ขุ่นนะครับ น้ำไม่เสียไม่ขุ่นน้ำใสคุณภาพน้ำถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะ ซึ่งคำว่าน้ำใสเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าจะดีนะอย่างที่เคยบอกไปก็คือถึงน้ำจะใสนะครับแต่ถ้าคุณภาพน้ำมันไม่ได้เนี่ยมันก็ไม่ดีนะ มาแล้ว นี่ เชื่อง นี่ก็มีเว้ย <laughs> โดนดูดนี่ก็มีหลายตัวนะที่ผมยังไม่ได้ทำคลิปให้ทุกคนดูเนาะว่ามีปลาใหม่อะไรยังไงเนาะ มันก็จะมีหลายตัวอยู่แล้วก็มีตัวหนึ่งที่ผมได้มาในราคาแค่บาทเดียวจริงๆก็คือคุมงริวนู่นๆทุกคนเห็นไหมเงาเงาดำๆเนาะเดี๋ยวเขาขึ้นมานี่ นี่ฮะคุมงริวตัวนี้ ผมได้มาตัวละบาท จริงๆได้มาตัวละบาท ตอนแรกอ่ะคนมาแบบดำปิดเลยเนาะเดี๋ยว เรามาทำคลิปเจ้าตัวนี้กันดีกว่าในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ผมพาทุกคนมาดูว่าโอเคหลังจากใส่มิสุเคลียร์ไปแล้วเนี่ย ผลมันเป็นยังไงอันนี้คือผลจริงๆนะครับผมนี่คือผลจริงๆจากการใส่มิสุเคลียร์เนาะ เนี่ยสังเกตว่าผมให้อาหารน่ะบ่อยนะประมาณ 4-5 ครั้งต่อ1วันแต่ว่าหน้าน้ำเนี่ยไม่ฟุ้งนะครับอาจจะมีเห็นฝุ่นๆเนี่ยมันเป็นฝุ่นดินนะครับเวลาลมพัดแต่ไม่ใช่ฝุ่นอาหารแน่นอน นะ ตัวอาหารที่ผสมกับมิสุสตรองและคัลเลอร์เนี่ยให้ไปแล้วเนี่ยหน้าน้ำไม่มันไม่ฟุ้งนะครับปลากินดีสีสวยเนาะ นี่เห็นไหมนี่คือปลาของผมนะครับอยู่บนนี้ประมาณ 17-18 ตัวเนาะ นี่ก็ให้มาประมาณ 2-3 อาทิตย์นะสำหรับตัวอาหารก็ถือว่าโอเคนะครับปลากินดีแต่ว่าเดี๋ยวเรา ครบเดือนเนี่ยเรามาลองตักขึ้นมาดูดีกว่าว่าโอเคปลาเรามีพัฒนาการดีแค่ไหนนะครับสำหรับตัวทดลองก็อย่างที่เคยบอกไปก็คือเจ้าโชว่านะครับไหนล่ะ โชว่าที่สีไม่ค่อยสดนะครับนี่ตัวนี้ไหนล่ะนั่น นี่ฮะตัวข้างล่างตัวใหญ่ไหนล่ะนี่ นี่นะฮะตัวนี้สีที่เขาจะค่อนข้างอ่อนนอนออกไปนู่นละ นี่ฮะตัวนี้เดี๋ยวผมจะใช้เป็นตัวทดลองแต่ตอนนี้สีเขาเริ่มมาแล้วนะ ตัวนี้ ตอนที่มาเนี่ย ไม่มีสีดำเลยนะครับสีแดงก็ซีดมากตอนนี้ผมให้อาหารที่ผสมกับมิสุคัลเลอร์และสตรองไปเนี่ยก็ ล่ำขึ้นสีก็เริ่มมาแล้วนะครับเดี๋ยวลองให้ไปเรื่อยๆอาจจะพัฒนาการดีขึ้นนะ และอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้เนี่ยผมจะลองทดลองดูนะเห็นไหมสีดำเขาไม่มีเลย คินไดเนี่ยคินไดโชว่าเนี่ยสีดำน้อยมากเดี๋ยวจะลองดูว่าสีดำมันจะขึ้นไหมหลังจากให้มิสุคัลเลอร์ไปแล้วนะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับบ่อของเราหลังจากที่ ใช้ผลิตภัณฑ์จาก Mizunamsai นะก็ประมาณนี้เลย นะครับสำหรับใครที่สนใจก็เดี๋ยวผมขึ้นช่องทางการติดต่อให้หรือว่าจะติดต่อมาทางผมก็ได้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ให้ถึง 1,000 Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปช่วยกันกด Subscribe ด้วยเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย